ฟูมนั่นเองค่ะ เมื่อกี้บอกว่าเป็น
เออ
main dance อันนี้เรื่องจริงใช่ปะแล้วทำไมเธอมารายการฉันล่ะ
นะ
เธอเป็น main dance อะ
ก็นั่นพี่เอาดีๆเขารายการเขาเลือกเลือกผมจริงๆ
คุณมีความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มเติมบ้างเราก็บอกว่า
ครับ ไม่มีครับ
อ้าวเหมยโยไม่มีนะคะยาจีนปะ
พาดอ่ะ ฮะ
กินยาจีนปะ
เออหอมๆเนาะเหมือนคล้ายๆยาดมอะไรเงี้ย
กว่าจะเล่าเสร็จอีดอกสมาธิสั้นทั้งคู่ เต้นอยู่ อุ้ย
เฮ้ยเต้นอะไรเนี่ย
หนีเลยเหรอ
เออเต้นอะไรเนี่ย
อย่าง
ดูเมื่อกี้ดูดูใหม่ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นให้ดูเนี่ยอย่าง
ขอดูลีลาเธอหน่อยลองมาขยับยาวๆขยับยาวๆขยับยาวๆยาวยาวต้องยาวยาวต้องยาวต้องยาวต้องยาว
ฟูมโซล่า
คนโสดจังอายมันเอาเรายาป่าปิงเป็น ไง มันบ่เหมาะกับใคร
ซาโล
เฮ้ย
โซล่า
Z O แกบอก Z L
อ้าว Z L
เฮ้ย
Z O
Z O L A R